สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับหนิงนะคะแล้วก็อยู่กับ AT เหมือนเดิมเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มารีวิวรถนะคะ เนื่องด้วยสถานการณ์วิกฤตเนี่ยเรียกได้ว่าโควิด -19 หรือโควิด -19 นะคะ ก็ รอบนี้นะเป็นการระบาดรอบที่ 3 แล้ว แต่ว่ามีการแพร่กระจายที่เรียกได้ว่ารวดเร็วมากนะคะ แล้วก็แถมเชื้อโรคแอบแบบว่าร้ายแรงพอสมควรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ส่งความห่วงใยค่ะถึงทุกท่านวันนี้เราเลยจะมาแนะนำการใช้รถสาธารณะอย่างปลอดภัยนะคะ ว่าเราจะใช้รถสาธารณะอย่างไรได้อย่างปลอดภัยบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูการใช้ Grab ดีกว่าการเดินทางด้วยรถสาธารณะอย่าง Grab นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเรียก Grab สักครู่หนึ่งนะคะ มาดูซิว่าใช้ Grab อย่างไรให้ปลอดภัยนะคะ ได้รถแล้วนะ เดี๋ยวรถจะมารับเราแล้วนะคะ แก๊ปมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปกับแก๊ปดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับการเดินทางด้วยแท็กซี่ แม้ว่าจะเป็นการนั่งรถส่วนตัว ก็ต้องใช้ความระมัดระวัง เพราะเราอาจจะต้องนั่งต่อจากกลุ่มคนอื่นค่ะ แต่ไม่ต้องกังวลเลย ถ้าเราดูแลตัวเองดี ใช้ทำความสะอาดในส่วนที่เรานั่ง สวมใส่หน้ากากอนามัย และในส่วนของการจ่ายเงิน เพื่อหลีกเลี่ยงการสัมผัสด้วยเงินทอน เราอาจจะต้องเตรียมเงินมาให้สำหรับการจ่ายที่พอดี หรือใช้การสแกน QR code หรือการจ่ายแบบ พร้อมเพย์หรือแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ หลังจากนี้ก็รีบใช้เจลล้างมือในการล้างทำความสะอาดทันทีเลยค่ะ แต่ในกรณีการนั่งรถสาธารณะอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นรถตู้ รถประจำทาง ก็เป็นอีกกรณีที่น่าเป็นห่วง เพราะเราต้องนั่งร่วมกับกลุ่มคนอื่น สิ่งที่สามารถป้องกันได้คือการใส่แมสอย่างมิดชิด หมั่นล้างมือทำความสะอาดด้วยเจลแอลกอฮอล์และรักษาระยะห่างตามมาตรการที่เขากำหนดจุดไว้ให้ สิ่งที่สำคัญคือหากคุณไปสัมผัสกับสิ่งใดแล้ว ต้องรีบล้างมือเลยค่ะ อย่าขยี้ตา หมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ ก็ช่วยลดอัตราเสี่ยงไปได้เยอะเลย การเดินทางด้วยรถสาธารณะก็เช่นกันนะคะ รถไฟฟ้า MRT แบบนี้นะคะ จะบอกว่าเขาก็มีมาตรการจุดคัดกรองต่างๆ ซึ่งค่อนข้างเรียกได้ว่าเข้มงวดเลยนะคะ เราแค่ปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวัดไข้นะคะ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ รักษาระยะห่างภายในตัวรถ เมื่อเราเห็นว่ามีเก้าอี้ในตำแหน่งว่างนะคะ แต่เป็นตำแหน่งที่ต้องเว้นระยะห่าง ไม่ใช่ว่าอยากจะนั่งก็เดินเข้าไปนั่งเลยนะ ต้องเว้นระยะห่างนะคะ ตามมาตรการนะคะ ปฏิบัติตัวเพื่อนะคะ ดูแลตัวเองด้วยนั่นเองให้เรานั้นก็ได้ปลอดภัยด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็นั่งรักษาระยะห่างตามตำแหน่งที่กำหนด ยืนก็เช่นกันก็รักษาระยะห่างจากผู้อื่นนะคะ อย่างน้อย 1 เมตรนั่นเองค่ะ เพื่อความปลอดภัยของทุกท่านนั่นเองนะคะ และสำหรับที่ AT ของเราค่ะ เราก็มีมาตรการในการรักษานะคะ และป้องกันโควิดอย่างเรียกได้ว่าเข้มงวดเลย ไม่ว่าจะเป็นการวัดไข้ทุกเช้านะคะ สวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะ ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นหน้ากากผ้าหรือหน้ากากแบบ surgical mask นั่นเองค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะหมั่นใช้สเปรย์หรือเจลแอลกอฮอล์นะคะล้างทำความสะอาดมือบ่อยๆ รวมถึงรถทุกคันที่โชว์รูมของเราค่ะ มีการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อทุกวันนะคะ และยังมีการนะคะส่งมอบรถถึงหน้าบ้านเพราะฉะนั้นพี่ๆไม่ต้องเดินทางออกมาให้ต้องอยู่ในพื้นที่เสี่ยงเลยค่ะนะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทย เรามีบริการจัดส่งรถทั่วไทยเลยนะคะ และที่สำคัญเลยถ้าใครกังวลมากๆสำหรับการใช้รถสาธารณะนะคะ อยากออกรถสักคันก็มาปรึกษาเราได้ค่ะนะคะขออนุญาตขายของนะคะมาปรึกษาได้และด้วยมีทุกรุ่นทุกคันเลยแล้วก็มีแคมเปญดีๆนะคะดอกเบี้ยพิเศษพิเศษฝากให้กับพี่ๆนะคะ ไว้ด้วยเนาะเผื่อว่าใครที่แบบว่าค่อนข้างกังวล ซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนนะคะ จากการที่ได้ลองพูดคุยสอบถามนะคะรวมถึงตอบ inbox ลูกค้าเนี่ยก็พบว่าหลายคนก็อยากได้รถนะมีความกังวลเรื่องของแบบว่าการใช้ชีวิตพอสมควรนะคะ อีกหนึ่งทางออกที่ดีเลยคือการมีรถโดยสารส่วนตัวนั่นเองค่ะ